สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับก็ผมณัชนนท์จุลจักรวงศานะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับกลุ่มนักแสดง ทะเลเดือดนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันดีช่อง 7 HD
ครับ
3 อาทิตย์นะครับที่ on air กันมาสนุกสนานกันมากเลย
ครับ ครับผมท่ามกลางดาวร้าย
ครับผมตัวพ่อเลยครับผมตัวพ่อ
ตัวพ่อเลย
<laughs> แต่ละท่านท่านกำนันครับ
ครับผมก็ในเรื่องทะเลเดือดนะครับผมก็รับบทเป็นกำนันไพศาลปล่อยกู้คือทำธุรกิจอโคจร
ครับ มีอิทธิพล สีเทา
นะครับนี่ก็จะถ่ายทอด
ครับ
สายเลือดแห่งความอำมหิตเนี่ยให้กับลูกชาย
ครับ
<laughs> สนุกนะครับสนุกมากๆเลยดำเนินเรื่องที่กำลังจะสนุกสนานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละบทแต่ละครแต่ละตัวละครก็กำลังจะฉายตัวว่าตัวเองเป็นอะไรแบบไหนยังไงมากนะครับข้างๆผม
เป็นใคร ครับ ครับ
ก็เป็นอีกตัวดาวร้ายตัวหนึ่งนะครับนี่ก็ร้ายเหมือนกันแต่อยู่คนละค่าย
ผมปอมชานนท์นะครับรับบทเป็นมังกรครับก็ในเรื่องนี้ผมเป็นลูกน้องของเสี่ยเม้งแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับชยุทธนะครับ
ครับ อืม ครับ
ลูกของกำนันไพศาลก่อนอื่นต้องขอบคุณมากพี่กิมก่อน
ครับยินดีครับ
จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะกำนันไพศาลครับ คือมันมีจริงๆมันมีจุดที่คิดว่ามันมีความสนุกและความพลิกผันอีกหลายหลายตอนที่อยากให้ผู้ชมได้ติดตามกัน
<laughs> ต้องติดตามกัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกมากนะแต่ว่าถ้าบอกไปเนี่ยมันต้องมีคนคนหนึ่งในกลุ่มเนี้ยของเราเนี่ยนั่งไม่ติดละ
ว่า อืม อ่า
ไม่ได้จริงๆเพราะถ้าบอกไปแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบ
ครับ
ก็
อืมอย่างเงี้ย
จากเสียงจากคอมเมนต์ที่เกลียดผมอย่างท่วมท้นแล้วเนี่ย
<laughs>
ผมก็คิดว่าน่าจะท่วมท้นมากกว่าเดิม
คิดซะว่าคอมเมนต์นั้นเป็นคำชม
ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับผมโต๊ดอัครรัตน์จิตตศิริครับในละครก็รับบทเป็นชยุทธนะครับเป็นลูกกำนันไพศาลฮะ
อืม
พ่อเป็นยังไงลูกเป็นอย่างนั้นนะครับละครตอนนี้ก็ดำเนินไปอย่างด้วยดีครับก็คือกระแสตอบรับก็ดีมากครับก็หลังจากนี้นะครับก็จะหมั่นไส้ทั้งชยุทธแล้วก็พ่อแน่นอนครับเพราะว่ามันจะแบบเป็นอะไรที่
อืม
เลวร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นที่แบบหมั่นไส้มากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เล่นเป็นลูกของท่านประธานครับ
อืม
ครับผมเพราะแรกๆนี่คือแบบว่าจะเก่งทุกคนจะเก่งหมดเลยว่าโหเล่นกับท่านประธานท่านประธานจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้จะเรียกท่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ท่านเป็นกันเองมากก็เล่นแล้วก็สนุกครับเข้าขากันดี
ครับ อืมอืม อ่าอ่า ครับผม ครับ แต่ว่าทะเลเดือดนี่รู้สึกว่าเสียงด่าในคอมเมนต์ใน Facebook หรือ YouTube นี่ผมชอบมากเลยไอ้กำนันหน้าจุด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 
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหผมว่า
โอ้มาเต็ม
ด่ากันทั้งวันครับทั้งบ้านทั้งเมืองท่านต่อไปครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อไว้กุณวัฒน์บุญเจริญนะครับรับบทเป็นเพลิงครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้ก็จะบอกก่อนว่ารับบทเป็น มือขวาของกำนันไพศาลก็ดีใจนะครับที่ได้เล่นกับท่านประธานเคยเห็นท่าน
ครับ
ในฐานะคือ สุเรียนเนาะ
ครับผม
สุเรียนแต่ว่ามาเจอในกองละครเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าท่านจะ
ไหวไหม
คือเราก็แอบคิดอะแอบคิดว่าโอ้โหบทกำนันใช่พี่คือแบบบทกำนันน่ะคือมันต้องแบบ
ไหวไหม อืม
ใช้ inner เยอะอะไรเยอะเอ้ยแต่ท่านสุดยอดครับสุดยอดจริงๆคือเก่งมาก
อืม นั่นแสดงว่าผู้กำกับกับผู้เขียนบทคงเห็นอะไรในแววของประธานเราแหละ
ท่านทำการบ้านเยอะไปถ่ายทีก็ หอบบทไปก่อนแล้ว หอบบทไปเงี้ยคือก็ดีใจครับที่ได้มา
ครับ
แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือแบบตัวใหญ่ๆ
เล่นด้วย
เฮ้ยอันนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย มองไม่เห็นใช่ไหม
พ่อคือจะได้อ่านแต่ว่าพ่อเขาแบบพิมพ์มาตัวใหญ่ครับจะได้แบบอ่านชัดๆเว้นวรรคได้
อืม อ๋อ
ใช่ แล้ว
พอมันเป็นตัวเล็กอะครับมันจะแบบเข้าใจอะมันจะเหมือนแบบมันเว้นวรรคยากอะไร
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับผมท่านต่อไปครับผม
ครับสวัสดีครับผมพีปรเมศนะครับรับบทเป็นสิงห์เป็นลูกน้องของกำนันไพศาลนะครับ
โอ้โห
แล้วก็เป็นลูกน้องติดตามคุณชยุทธก็คือในเรื่องเนี่ยเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์มากนะครับคือตามนายไปทุกที่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับท่านประธานนะครับ แรกๆก็อย่างว่าเกรงมากเลยเรา คุยกันข้างหลังนี่เราต้องคานเข่าเข้าไปไหม พอเจอจริงแล้วแบบ
อยู่เป็นนะ
พอเจอจริงท่านแบบ สบายๆมากเซอร์แล้วเซอร์ไพรส์มากเราคิดเอ้ยเรานึกภาพแบบนักธุรกิจแบบ
ครับ อืม
โอ้โหพันล้านหมื่นล้านจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยโอ้โหสบายๆมากที่สำคัญเซอร์และเท่ด้วยที่สำคัญผมชอบมากท่านประธานสักมีรอยสัก
นั่นไงสายเดียวกันไงดู
เฟี้ยวมาก
ท่านต่อไปครับโอ้โหเราเจอกันบ่อยเลยอันนี้
ละครเรื่องนี้เนี่ยดำเนินไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาเป็นตัวยืนเลย
นี่ อย่าเพิ่งแนะนำครับแนะนำ
ผมมีทิศไทยประจงนะครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกนะครับว่าเรื่องนี้ใครๆเห็นอาจจะเห็นว่าผมไม่มีบทบาทอะไรแต่ตอนสุดท้ายผมมีบทบาทเยอะกับพวกคุณอีกบทบาทผมตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดครับจะเป็นตัวยืนที่มีราคามากที่สุดนะครับ
นี่ นี่
เพราะว่าปกป้องนายจนวินาทีสุดท้ายนักแสดงทุกคนนะครับทุ่มเทมากแม้กระทั่งพระเอกนางเอกได้ทุ่มเทมากท่านประธานทำงานคือท่านเป็นคนที่เขาเรียกว่ารับผิดชอบอ่ะเป็นคนที่รับผิดชอบเพราะท่านบอกแล้วว่ายังไงก็อย่าให้เขาเอาเราไปเล่นแล้วก็อย่าให้งานเขาเสียขอบคุณนักแสดงทุกคนแล้วก็ผมเองก็ขอบคุณนะ
อัน อืม ครับ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีทุกคนครับ
วันนี้รวมตัวพ่อเลยครับของความ โหดเหี้ยมอำมหิต
อำมหิต
ชั่วร้ายอยู่ในนี้หมดเลยครับนะ สุดยอดเลย
ก็เดี๋ยวก็อยากจะฝากละครหน่อยนะครับก็
ครับ ครับ
on air ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลา
ครับผม
20:30 น.นะครับจะถึง
ครับ
4 ทุ่มครึ่งนะครับ HD
ครับอืม
35 แล้วทุกคน เต็มที่กับบทบาทที่ทุกคนได้รับก็ขอฝากผลงานแต่ละชิ้นนะครับล่าสุดก็คือทะเลเดือดนะครับ
จริงครับ ครับ ครับ ครับ
เป็นกำไรไพศาลนะครับก็ติดตามดูกันนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากละครเรื่องทะเลเดือดด้วยเชิญครับคุณมังกรครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ก็จริงๆก็ฝากนะครับติดตามเรื่องทะเลเดือดด้วยนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ 20:30 น.ก็ผมมังกรนะครับก็แล้วก็เพื่อนๆวันนี้ก็ มาขออนุญาต แฟนๆทุกคนนะครับให้รับชมต่อไปต่อเนื่องเพราะหลังจากนี้แล้วเนี่ยยังมีความสนุกและความน่าติดตามอีกมากมายรับประกันได้เลยครับว่าที่ผ่านมานั้นเรียกว่าออเดิร์ฟ
ยิ่งเข้มข้น
main course เนี่ยยังไม่เสิร์ฟเรียกว่าน้ำย่อยอะไร
ไม่น้ำย่อย
เนี่ยเรา
จะส่งอะไรมาให้เล่นไปทางฮาตลอดเลย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วจะเป็นเขาเรียกว่าเมนูหลักแล้วจะเป็นเขาเรียกว่าความเข้มข้นอย่างแท้จริง
อะไร
ที่ผมเชื่อว่าสมชื่อทะเลเดือดอย่างแน่นอนฝากติดตามด้วยครับ
สุดยอดครับ
ครับผม ครับก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่า นักแสดงและทีมงานทุกคนครับคือเต็มที่กับทะเลเดือดมากๆครับเพราะว่าอยากจะสร้างผลงานให้แฟนๆละครเนี่ยได้แบบได้อินกับมันแล้วก็ได้สนุกกับละครเพราะของเรามีทั้งบู๊มันแบบครบรสนะครับแล้วก็คืออยากให้ทุกคนติดตามครับเพราะว่าเรื่องราวต่อจากนี้มันจะสนุกขึ้นครับแล้วก็มันจะมีอะไรที่แบบว่าให้เราคลายปมไปทีละจุดทีละจุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอฝากด้วยนะครับทะเลเดือดครับ
ในบทบาทของเพลิงเนี่ยอยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลิงมันเป็นใคร เป็น แค่ลูกน้องกำนันจริงๆเหรอหรือว่ายังไงก็ติดตามดูนะครับ
ฝากติดตามทะเลเดือดด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนตั้งใจ ทำงานกันมากแล้วก็ที่สำคัญเลยดูฝีมือท่านประธานผมว่าไม่ธรรมดาครับเรื่องนี้แล้วอีกอย่างแก๊งเรานะครับมีพริกเดี๋ยวต้องดูจนถึงแบบตอนจบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแก๊งเรามีพริกนะเดี๋ยวแก๊งนะ
เอาแล้วเอาแล้วอย่าลุดอย่าลุดอย่า
ว่าบอกได้แค่นี้ต้องติดตามครับผมครับอ่ะ
หยอกหยอกหยอก
ก็ก่อนจะจากนะครับทะเลเดือดเดือดจริงๆครับเพราะสโลแกนของทะเลเดือดคือถ้าความยุติธรรมไม่เกิดทะเลมันจะต้องเดือดเป็นไฟ
นี่ อิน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 
เงียบคิดอยู่
ก็ครับผมก็ขอฝากนะครับ ทะเลเดือดนะครับต้องมีกุ้งปูปลาหมึก
โอ้จบเลย
เป็นหม้อไฟ
จบสวยจบสวยเอามาบอกเลยนะ ก็ขอฝากผลงานในทุกๆเรื่องเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ